สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ แก้งม่วงครับ อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้มา สำรวจ งานครั้งสุดท้ายครับ นี่ครับช่างท็อปกับช่างต่ายอยู่นี่ครับ แดดร้อนมากครับวันนี้ พี่หลังครับ ตัวปิ้นตะกร้อของเราครับ
มือฟาด
ตอนกลางวันทำงานตอนเย็นเตะตะกร้อเดิมพันนะครับ
รายได้เพื่อเลี้ยงลูกเมียนะครับ
ครับเสียงลม
ก็ยังไม่มีทีละพันห้าครับทีละพันห้าทีละพันห้า
ฟังดูเหมือนจะพูดเล่นๆนะครับแต่พูดจริงครับ พ่อ ครับ ต่อไปจะเป็นระดับ พี พี ยังล่ะ เทคนิคการตั้งกล้องของช่างไต่ครับ
รับรับรถรับรถ ไม่ได้ยินเสียงกัน รับรถเหรอ
เฮ้ยเป็นไงบ้างช่างเบล มิดรถบ่ ยาดมบ่
ไม่เอา
เดี๋ยวบ่เอา
เน็ตกี่กาก
สัญญาณมันนี่มั้ง
ไม่มีหลอด
แต่งตัวโคตรหล่อครับวันนี้เดี๋ยว
ปิดไปกันนะมันบ่ได้ยินเสียงกันมันเสียงงานไหม แต่มันเดือนสีฟ้า
ก่อนจับไปแล้วก่อนใหญ่ภาพรุด ขาปีนลง
ก็ก็ไปที่เรามันเลยดีกว่า กัน
เดี๋ยวเอาหนีสาวใส่เอา
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ไปว้าวควร
อืม เรา ทำงานกันเป็นทีมนะครับ ถามความรู้สึกหน่อยครับถามความรู้สึกพี่แป๊กหน่อยครับ ร้อน ร้อนครับ
สามสามห้าหนึ่งสามสามห้า
ขี้หินเยอะมากครับ ต่อไปเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศครับ
เดี๋ยวกระดาษ